ป๊าดพี่น้อง อุ้ย รอบนี้คือออกหมู่ใหญ่เนาะสาวกอย ผึ้งแดงนกยูงพี่น้อง เบิ่งติละครับ แนมไปเป็นแดงๆอยู่เนาะ ฟังพุ่นก็มีได้พี่น้องพุ่นฟังในป่าพุ่นครับ แนมเบิ่งเห็นแต่ไกลเลยครับ
จุ่มกำลังงามเนาะบ่าวนัดเนาะ
เต็มกระตาเรียบร้อยพี่น้องเห็ดผึ้งนกยูงครับมีแต่งามๆพี่น้อง ออกหมู่ใหญ่แห่งนอกสาวกอยรอบนี้
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดแล้วจ้าก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ไปจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเสาร์วันที่สิบห้ากรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้กลับมาหาป่าบ้านหนองเม็กพี่น้อง เมื่อวานไปภูบันบกพี่น้องกับหมานอยู่ครับ มื้อนี้มาลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานเฮ็ดหยังครับป่าบ้านหนองเม็กเฮ็ดออกหรือยังครับ ก็รอลุ้นรอติดตามรับชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศเช้ามื้อนี้ก็ฟ้าฝนครึมๆครับมื้อนี้ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ดอกแรกจ้ะ เห็ดผึ้งดำจ้ะ
ดอกงามไหมเนาะ
ขาใหญ่ๆเลยเนาะ ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ มันเกิดนำกันเลยจ้ะ ผึ้งน้ำอ้อยอีกจ้ะ
เผิ่งดำครับ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะสาวกอยมื้อนี้
จ้า
เว้นไว้มื้อนึงครับมามื้อนี้ คือจังพอได้เก็บอยู่เนาะสาวกอย
จ้ะ
เผิ่งดำก็มีแต่ดอกกำลังงามครับ
อีกจูมเลยจ้ะ พี่จ้ะ อีกจูมหนึ่ง แดงหนาจ้ะ งามอยู่เนาะ
ผึ้งน้ำอ้อยดอกงามๆครับ
ดอกแน่นๆเลยจ้ะ
แกงหวานครับพี่น้อง หวานคือน้ำอ้อยเนาะ
จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
ผึ้งดำอีกครับ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ป่าน้องเมฆเริ่มออกบ่เนาะ
โอ้ขา
มามื้อนั้นบ่มีเนาะสาวก้อยเนาะ ดอกมีแต่กำลังงามครับ กำลังเข้ามาเนาะสาวก้อยเก็บแถวเลาะรถครับ ได้มีแต่งามๆพี่น้องเห็ดผึ้งดำผึ้งม่องครับ ผึ้งน้ำอ้อยเนาะ ลุ้นกันต่อครับพี่น้องมาเทื่อหมานครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ผึ้งแดงขามเนาะ
จ้ะ
ผึ้งน้ำอ้อยอีกครับ
จุ่มกำลังงามเนาะ แต่จุ่มเนาะ ผึ้งดำมีแต่ขาอ้วนๆจ้ะ
กอแดงก็ออกเนาะสาวก้อยบัดนี้
มีแต่ดอกงามๆจ้ะ แต่จุ่มเนาะ
ผึ้งขาลายขาอ้วนครับ
ขาใหญ่แห้งจ้ะ จุ่มนึงจ้ะ ขาใใหญ่ๆจ้ะ ขาพี่น้อง
เผิ่งขานกยูงครับ
โอ้ขายาวแฮงจ้ะ
ขายาวๆเลยครับ
หรือว่าเห็ดผึ้งนางแบบเนาะขาเพิ่นยาวจ้ะพี่น้อง ชมนึงจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
เผิ่งขาลายครับ ขาอ้วนขาใหญ่แฮงพี่น้อง
ผึ้งดำจ้ะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ
ได้สิเครื่องตาเนาะซะก่อนมื้อนี้
จ้า
เป็นเห็ดเผิ่งร่วมครับ ดอกมีแต่กำลังงามพี่น้อง เผิ่งแดงข้ามครับ เพิ่นออกใหม่หรือดอกหลาเนาะ
ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกก็ยังงามอยู่พี่น้อง เผิ่งน้ำอ้อยครับ มีแต่ดอกงามๆเนาะ
จ้ะมีแต่ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
พอเฮ็ดหยังอีกซะก้อย
น้ำอ้อยจ้ะ
เผิ่งน้ำอ้อยบ่
ดอกน้อยเพิ่น มองละดอกสองดอกเนาะ
ออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งดำจ้ะ ดอกกำลังงามเลยเนาะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ดอกกำลังงามเลย
ผึ้งดำครับ
ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ
แกงนี่ยำพืดๆพี่น้อง ได้เพิ่มมาหลายเติบพี่น้อง เครื่องตาแล้วครับ ผึ้งขาลายครับ
จูมใหญ่ๆเลยจ้ะ
ผึ้งแดงข้ามครับ ผึ้งไข่ผึ้งขาวครับ
ดอกกำลังงามจ้ะ ผึ้งไข่ก็เห็นห่างๆเนาะ มันผึ้งขาลายจ้ะ เพิ่นอยู่ในอุ่มตะลุกกกนะ สามจูมกำลังงามเลยจ้ะ
ผึ้งขาลายนี่ก็เห็นห่างๆเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามีแต่จูมงามเนาะสกอยมื้อนี้
จ้า
ออกในข้างทางเลยพี่น้อง
เห็ดละโงกหวานจ้ะ
โอ้เนาะ เริ่มสิออกบ่เห็ดละโงก กำลังเห็นครับ อันนั้นยังเป็นไข่อยู่เนาะ
จ้ะ จูมบานไข่เลยเนาะอยู่นี่ จูมเพิ่นอยู่ทางหน้าพุ่นจ้ะ
ผึ้งแดงข้ามครับ
ดอกงามนี่เนาะ ดอกหลาเพิ่นบ่เนาะ
ออกมาหลายเนาะออกห่างๆครับ ผึ้งนกยูงครับ จูมมันครับ นี่ก็แม่นบ่สักก่อย จูมเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
จ้ะ จุ่มกำลังงามเนาะบ่าวนัดเนาะ
จูมสีแดงๆครับอันนี้
จุ่มหนึ่งจ้ะ
อีกสามจูมครับ
ผึ้งนกยูงจ้ะ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
รอบนี้กำลังออกเนาะหมองนี้
จ้ะ
รอบก่อนบ่าวนัดมาเบิ่งกับบ่ออกพี่น้อง
เป็นอีกสีหนึ่งเนาะ
ดอกหนึ่งครับ เป็นแต่ออกหลายเนาะรอบนี้
จ้ะ
หมองบ่เคยออกคือจังออกอยู่พี่น้อง มีแต่จูมเนาะซอกอย
จ้ะ
กำลังออกใหม่ครับ เพิ่งน้ำอ้อยครับ
โอ้มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
สีเข็มแห้งเนาะ
จ้ะ มีแต่จูมเนาะ ดอกใหญ่ๆจ้ะ
ดอกสมบูรณ์แห้งเนาะ
จ้ะ
เห็ดเผิงนกยูงอีกครับ
อ๋อมีแต่ดอกงามๆจ้ะมื้อนี้
สองจูมครับ
จูมงามเลยจ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นได้ซอกกอยอยู่หัน พูนทั้งหน้า สิเต็มตาแล้วเนาะซอกกอย
จ้า
เบิ่งแต่ละพี่น้อง มีแต่สีแดงๆกำลังงามครับ
แต่ดอกกำลังงามเลยเด้อจ้ะ
ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะสกอย
กำลังงามจ้ะพี่น้อง
มีแต่ดอกกำลังงามครับ เผิงค้านกยูงพี่น้อง
ดอกแรกจ้า
สีนี่เป็นสีคืองาไหมเนาะ
ดอกน้อยๆเพิ่นก็ เนาะ เพิ่นจ้าดอกนึง แนมบ่คักก็บ่เห็นเนาะ
แนมแนมไปเห็นแต่ไกลเลยเนาะสกอย
จ้า นี่คือดอกกำลังงามจ้ะพี่น้อง
อู้จุ่มนี่แห้งใหญ่แห้งครับ
เพิ่นออกจังไดล่ะแนวนี้ป๊าด
อู้ขา
โอ้
จุ่มใหญ่ๆครับ
ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ สมบูรณ์ทั้งนะ พี่น้อง นี่จะดอกขาวหวานๆใหญ่ๆเนาะ จูมอ้วนๆจ้า โอ้มันจะดอกงามๆเนาะบ่าวนัด จูมนึงจ้ะ ออกหลายเติบเนาะ
รอบนี้ออกหลายเนาะ
จ้ะ
ปาดพี่น้อง อุ้ย รอบนี้คือออกหมู่ใหญ่เนาะสาวกอย
จ้ะ
ผึ่งแดงนกยูงพี่น้อง เบิ่งดิละครับ แนมไปเป็นแดงๆอยู่เนาะ ฟังผุ่นก็มีได้พี่น้องผุ่นฟังในป่าผุ่นครับ แนมเบิ่งเห็นแต่ไกลเลยครับ อุ้ยน้องสาวกอยรอบนี้ คือออกหมู่ใหญ่เลยเนาะ
บ่ได้มาเบิ่งจักมื้อมื้อนึง
หมู่ว่านนี่ครับเป็นไหวหมู่ว่านมือเดียวเนาะ อุ้ย
ขา
จักดอกกันซอกกอย
ไม่มีสิบดอกเปล่านะ
สิบดอกบ่
ดอกใหญ่ๆเพิ่น หน่อยเพิ่นก็มีเนาะ
มีแต่กำลังงามเลยพี่น้อง เก็บยาวๆเลยครับปัน บางหันก็ได้พอหมู่หนึ่งก็ ยังว่าออกหลายเนาะ
จ้ะ
มาพอหมู่นี่แห่งแต่หลายกว่าครับ
สีใหม่เด้อจ้ะนี่
นั่นซอกอยดอกจูมเพิ่น
อืม
ฟังพีครับปันนี้
มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ
นี่เจอกำลังงามเนาะ
จ้ะ ป๊าดขา ตาสอนเลย
เถื่อออกบ่หลายปานนี้เนาะซอกอย รอบก้อนนี่ก็บ่ได้ออกหลายปานนี้ครับ รอบนี้ถือว่าออกคักอยู่เนาะ
จ้ะ โอ้
ซอกอย เห็ดหัวหลุดแล้ว หัวเพิ่นหลุดไว้ครับ
ใหม่ถึกร้อยเดียวเนาะ
จูมหน่อยก็มีอยู่เนาะ
จ้ะ
เก็บเอาได้ดอกใหญ่ๆเพิ่นครับ จูมหน่อยเฮาไว้เก็บมื้อหน้าครับ อู้หล่นตาแล้วพี่น้องบัดนี้ ยังย่างอีกพี่น้องข้างในครับ สามสี่ดอกครับ อู้ออกยาวไปพุ่นเลยตัวนี้ซอกอย
เนาะยาวไปเลยจ้ะ
ยาวไปทางหน้าพุ่นเนาะ อู้หมู่นี่บ่แม่นสิเป็นยี่สิบดอกอยู่บ่
หลายเติบเดียวบ่าวนัด
ยี่สิบสามสิบดอกอยู่บ่เนาะ
จ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่ได้พี่น้อง
ดอกหน่อยเป็นหลายอยู่เนาะ
ตาก็เต็มตาแล้วครับ ดอกตัวนี้พอดีงามเนาะสกอย
จ้ะ
กำลังจูมงามครับ พู้ยพูนสกอยข้างหน้าพูนพูน แนมไปเห็นแต่แดงๆ
หมูนี่ออกใหญ่แฮงเนาะ
พูนพี่น้องไกลๆพูนครับ ในกล่องอาจสิบ่เห็นครับ เห็นแต่แดงๆครับ ดอกที่บ่าวนัดแนมมาเห็นครับ สามสี่ห้าดอกเนาะอยู่นี่
จ้ะ
อ้วนซ่อนแห้งพี่น้องรอบนี้
โอ้ย
ออกคากอีหลีครับเห็ด
ขา ขาเป็นขาเลยเนาะ
ขามันก็มีแต่ใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยเบิ่งสิละจ้ะ จ้ะอยู่ทางในจ้ะ
ทางในผู้นี้ครับ
ยังบ่เบิดจ้ะ ต้องค่อยๆเฮ็ดเนาะ หมอเพิ่นบูดไว้หั่นจ้ะ แต่ว่างามแฮะเนาะ
กำลังบานเนาะ
จ้ะ แต่งามๆเลยเนาะ ขายาวๆอีกแล้วจ้ะ โอ้เนาะ ตัวนี้เป็นพันธุ์หน่อยป่ะเนาะ
เต็มกระตาเรียบร้อยพี่น้องเห็ดเผิงนกยูงครับมีแต่งามๆพี่น้อง ออกหมู่ใหญ่แห่งนอกซอกอยรอบนี้
จ้า
อู้ยเบิ่งทีละพี่น้อง ดอกกำลังงามครับ มื้อนี้ก็บ่คิดว่าเห็ดสิออกหลายเนาะซอกอยเอากระตามาหน่วยเดียวครับ เต็มตาแล้วพี่น้องบ่มีตาใส่แล้วบัดนี้ สิได้ใส่ถุงแล้วเนาะซอกอย
จ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันอีกครับ สิไปเบิ่งอีกโฮมหนึ่งเนาะ
จ้ะ
คันโฮมนี่ ออกก็คือสิคักหลายเติบเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ออกหลายคือกันครับ โฮมนี่กำลังเห็นดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิงดำครับ สามจูมครับ
แต่จุ่มกำลังงามเนาะ
เต็มตาพอดีเนาะสกอย
จ้ะ
จะได้ออกเมื่อแล้วพี่น้องบ้านนี้ ไปปิดคลิปอยู่รถเนาะสกอย เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสกอยครับมื้อนี้
จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มานอลังการสุดๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งนกยูงออกใหม่จ้ะพี่น้องหมู่ใหญ่เติบจ้ะมีแต่ดอกงามๆก็สิได้เป็นเห็ดผึ้ง น้ำอ้อยจ้ะเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะถือว่าหมานสุดยอดจ้ะมื้อนี้จนได้ใส่ถุงจ้ะพี่น้อง เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานคักอยู่เนาะสกอย
จ้า
เห็ดเผิงนกยูงออกใหม่มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เผิงนกยูงเผิงน้ำอ้อยเผิงดำเผิงขาลายก็มีอยู่เนาะสกอย
จ้า
ครับมีบ่หลายครับมื้อนี้หลายเป็น เห็ดเผิงนกยูงหลายเติบเนาะสกอย
จ้า
ได้เห็ดเผิงนกยูงสองหมู่ครับ มีแต่หมู่ใหญ่ๆพี่น้องดอกกำลังงามครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดไปนำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ